ถ้าคุณกำลังตามหาของเล่นถูกใจเติมเต็มความฝัน เราขอแนะนำ J-Toy ของเล่นสาย Kamen Rider รวมอยู่ที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะสินค้าทั่วไปจนถึงของ rare หายาก เข้ามาชม เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J-Toy หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด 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 สอง สอง แปด แปด ของแท้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แถมราคามิตรภาพต้อง J-Toy
Find a new kind, everything don't get sent up. Find a new life, everybody wonder what you do. So I got your right, take a real life project. Representing you can everything before. Find a new kind, everything don't get sent up.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวทอย นะฮะ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวของจาก ไซอา Enterprise อีกชิ้นหนึ่งครับ นั่นก็คือ dx Raid Riser ครับ เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของเหล่าเรดเดอร์ทั้งหลายนะครับ เหล่าเรดเดอร์ก็คือองครักษ์ของพี่ไกครับ ไกเทาเซอร์นี่แหละนะฮะ และนี่ก็คือ Fighting Jackal นะครับ yua yaiba Valkyrie ของเรานั่นเองครับ ย้ายข้างนิดนึงนะ ย้ายข้างมาอยู่ฝั่งนี้ มาขายของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับไปเป็น Valkyrie นะ สำหรับเหล่าเรดเดอร์เนี่ยนะครับ เมื่อแปลงร่างแล้วนะ จะไม่ใช่สัตว์ประหลาดจ๋านะครับ เหมือนกับพวกฮิวมังเกียตัวก่อนที่มาเป็นสัตว์ประหลาดแอะ อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีความเท่ของไรเดอร์เนี่ยปนเข้าไปบ้างครับ แต่ก็ไม่เชิงแบบไรเดอร์จ๋าเหมือนกันนะครับ อยู่กึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ เอาล่ะ จะเป็นยังไงก็ไปติดตามในซีรีส์กันเอาเองนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยเรามาเปิดดูลูกเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ และนี่คือหน้าตาของ dx Raid Riser นะครับคุณผู้ชม มันก็จะดูธรรมดานะครับ แต่ในความธรรมดาจากที่เล่นไปแล้วนะครับ ค่อนข้างประทับใจเลยนะฮะ ลูกเล่นเนี่ยมันเล่นง่ายมากครับ แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันก็เล่นสนุกดีนะครับ ใส่อันนู้นใส่อันนี้กดตรงนั้นกดตรงนี้นะครับ จริงๆมันก็มีปุ่มเดียวแหละนะ <laughs> กดตรงนั้นกดตรงนี้อะไรนะ กดปุ่มแดงปุ่มเดียวเลยครับคุณผู้ชมง่ายๆแบบนี้เลยฮะ แต่มันก็ก็สนุกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะ มาดูที่ตัวคีย์กันครับ อันนี้ก็คือคีย์ของ Fighting Jackal นะครับ Jackal เนี่ยก็มีความหมายเป็นองครักษ์อยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะว่าตัวหมาอันนี้เนี่ยก็มาจากอียิปต์โบราณนะครับ เคยเห็นหมาที่มันอยู่หน้าพีระมิดไหมฮะ นั่นแหละครับ คล้ายๆกับพวกอนูบิสอะไรทำนองนั้นนะฮะ ability อันนี้ก็จะเป็น hunt นะครับ ที่แปลว่าล่านะฮะ อ่า หมาล่า อร่อยเลย อ่า ไม่ใช่นะ เปิดออกมานะครับ นี่ด้านในนะครับ ก็จะคล้ายกับตัว Shooting Wolf นะฮะ เพราะว่าเป็นหมาเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นคนละสายพันธุ์กันเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้เป็นพรีบันไดนะครับ ก็ต้องมีเสียงนักแสดงฮะ
対象を破壊する。実装。私は道具じゃない。やれ。社長命令は絶対だ。私は道具じゃない。自分の意志で会社に従っているだけだ。お前がやらないなら私がやる。
น้อยๆนะครับ ถือว่าดีนะครับ อย่าเอามาเยอะเลยนะ ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> โอเค เราก็ไปแปลงร่างเป็น Raider Fighting Jackal กันเลยนะฮะ ตัว Raid Riser ต้องใส่ถ่านด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเสียง standby ของเขาเองนะฮะ ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะฮะ มาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับ เขาจะไม่พูดว่าเฮนชินนะครับ เขาจะพูดว่าจิโซ
Deciding the fate of a battle like a Valkyrie.
เห็นไหมคุณผู้ชม เสียง standby เสียงแปลงร่างนะครับ มันดูพิเศษจริงๆนะฮะ มันดูแบบไม่ใช่ตัวประกอบแบบงอกง่อยนะ เออ มันดูเท่มากเลยนะ มาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ กดตรงนี้เข้าไป ต่อไปนะครับ เราสามารถเอาคีย์อื่นๆเนี่ยมาเล่นด้วยกันได้นะครับ วันนี้ผมมีมาสามคีย์ด้วยกันครับ ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันเข้ากันนะฮะ นี่ตัวนี้เลย Drive ไม่พลาดนะ ไม่พลาด จิโซ เห็นไหมสีอะไร อือหือ เป๊ะนะครับ เข้ากันมากนะฮะ ถึงเสียงมันจะเออซ้ำๆไปบ้างนะครับ แต่พอเอามาเล่นกับ Red Laser แล้วเนี่ยมันก็เพลินๆดีนะครับ ต่อไปนะฮะ ตัว Red Laser เนี่ยสามารถถอดออกจากหัวเข็มขัดได้นะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะฮะ นี่ออกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม เราสามารถถือแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องใส่หัวเข็มขัดแบบนี้ก็ได้ครับ มาแปลงร่างกัน ใส่เข้าไปปุ๊บ ดูดิ มันดู full power มากเลยนะ เต็มไปหมดเลยครับ จิโซ
No chance of surviving.
หลอนเลยนะ เห็นหน้าตัวเองในกระจกนะครับ <laughs> ถ้าไม่ตาย อันนี้ว่าเท่แล้วใช่ไหมครับ มีอีกตัวหนึ่งเท่กว่านี้อีกครับ จิโซ มันดูเหมือนมีหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ
Power Rampage! Speed Rampage! Element Rampage! All Rampage! Rampage All!
จะเล่นกับอะไรก็สนุกครับ อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมชอบคีย์อันไหนนะครับ ก็เล่นกับอันนั้นนะฮะ และนี่คือลูกเล่นของตัว Raid Riser นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับ DX Raid Riser นะครับ ชอบกันไหมครับ ผมชอบมากเลยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้าน J-Toy ได้เลยนะฮะ และในวันนี้ถ้าดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ เอาล่ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ
Find a new kind everything don't get single. Find a new life, everybody wonder what you do. So I got your way, take a real life, basketball. Representing you can ever seen before. Find a new kind, everything don't get single.